คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผมก็ มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมอยู่ในช่วงเวลา 3 ทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับ อยู่ในค่าย PG เช่นเคยเลยนะครับ เกมนี้เป็นโชคลาภแห่งคันเนตนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะ ช่วงเวลานี้เป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค ก็ทุนมา 500 นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะซื้อ bet เท่าไหร่ดี ถ้า bet เดี๋ยวดูก่อนว่ามันซื้อเท่าไหร่บ้างโอ้ย อันนี้ก็เกือบหมดแล้ว <laughs> จัดไป มาอยู่แล้วนะครับ เพราะเราซื้อ โอเค กดไปเลยเนาะ ก็เกมนี้เป็นเกมที่ แอดไม่ค่อยได้เล่นนะครับ แต่เห็นเขาก็เล่นกันได้อยู่เหมือนกันนะ สวยครับ ดอกเดียว 68ไม่มีต่อ อะไรครับเนี่ย สวยครับ มีคูณครับ ตัว A มา จัดไปดิ ตรวบเขาให้ 289 ครับ คิวต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย โอ้โห กุมขมับไปดิ คิวช่อง 3 ทุกคน อะไรเนี่ย สวยครับ อย่างนี้จัดแจม คูณ 12 ตวบเขาให้ 266 คิวมาช่องแรกที คิวมาช่องแรกที ดูดิ ทุกคน เอาแล้วไง ไม่มาเฉย รางวัลซูเปอร์ไปที่ 327 นะครับ โอเค ก็เงินรางวัลรวมไปที่ 729 ครับทุกคน ได้กำไรอยู่ประมาณ 200-300 ไหม 200 กว่าบาทนะครับ จัดต่อเลย มา เหมือนจะมา เหมือนจะมานะครับ แต่ก็เกิดอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ <laughs> สวย แล้วก็ต่อด้วยครับ แล้วก็มีต่อด้วยครับ แล้วก็ ไม่มีต่อ ตองหนึ่งไปดีครับ ดอกนี้ โอ้ย รอบนี้ขาดทุนแน่เลยวะ เอาจัดไปดีครับ ดอกเดียว เท่าไหร่ มีต่อไหมอะ เคต้องมาแล้วจริง โอ้โห ไม่มาเฉยเลยอะทุกคน หน้าลายถูกมากนะครับ ดูดิเต็มหน้าตลอดอะ เสียดายเค ถ้าเคมาช่อง3นี่เอาเป็นว่ารู้เรื่อง <laughs> โอเค รอบนี้ขาดทุนแน่ๆนะครับทุกคน แต่เราก็ยังเท่าทุนอยู่นะ ยังไม่ได้เสียนะครับ สำหรับรอบนี้ โอ้โห ดูตัววายมาดิ อะไรจะขนาดนี้ โอเค77รางวัลรวมไปที่327ครับผมขาดทุนนิดหน่อยนะครับทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวเพิ่ม bet หน่อยแล้วกันเอา bet อะไร bet 8ซื้อเท่าไหร่600พอดีจัดไปดิ มา วัดใจไปเลย เอาเรื่อง มาต่อครับช่วงนี้ไม่มีใครขอเกมแอดมาใช่ไหมหรือว่าแอดตกหล่นก็ทวงกันได้นะครับทุกคนโอ้โหดูดิวายมา2รอบแล้วเต็มเต็มเลย สวย สวยครับ โอ้ยได้ตัวถูกอีก168โอ้โหเลขสวยนะครับ168อุ้ย จัดไปอีก100รางวัลรวมไปที่277ครับผม นี่เราเพิ่มเบ็ดขึ้นมาหน่อยแล้วนะ รอบนี้น่าจะขาดทุนก็ขาดทุนไม่เยอะหรือว่าจะกำไรมาดูกัน อีกหนึ่งรอบสุดท้ายครับเอามีไหมมีต่อเฮ้ยต้องมาต่อแล้วแหละจังหวะนี้โอ้โหไม่มารอบสุดท้ายอุ้ยได้เจครับ โอเคก็เงินรางวัลรวมที่462นะครับขาดทุนไปประมาณ100กว่าบาท จัดต่อไม่ได้แล้วนะ bet 8เหลือ bet 6เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ โอ้โหเล่นไม่ขึ้นนะครับ450จัดไป เล่นยังไงให้เท่าทุนนะครับ <laughs> เล่นง่ายนะแต่เล่นยังไงให้ได้กำไรนี่โอ้โหไม่ได้ง่ายเลย โอเค ลุยกันต่อ รอบนี้ขอปังๆ ก็สำหรับใครที่ขอเกมแอดนะอย่าลืมนะครับทวงแอดหน่อยนะครับช่วงนี้แอดยุ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันกิจกรรมนะครับวันที่16ไหมถ้าไม่มีอะไร มันรู้สึกว่า ไม่รู้ว่ามันจะเลื่อนออกหรือเปล่านะครับหวยรัฐบาลไทยเรางวดนี้นะเพราะว่าไม่รู้ว่าจะตรงกับนักขัตฤกษ์อะไรหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเลื่อนก็เลื่อนตามเขาไปนะครับ แต่แอดจัดอยู่แล้วนะรอบนี้ก็จัดนะครับบอกไว้ก่อนเลยติดตามกันไว้นะ3ช่องเลยนะครับแล้วก็แคปไว้เลยก็ได้นะครับผมติดไว้รูดกระดิ่งด้วยนะทุกคน ถ้าหากไม่เป็นการรบกวนนะครับมันก็แค่แบบแจ้งเตือนเวลาแอดลงคลิปแค่นั้นเองนะครับทุกคน แต่ถ้าว่าไม่สะดวกไม่เป็นไรนะครับไม่บังคับกันเนาะโอเค เหลือ200แล้วครับโม้ไปโม้มาจัดไป ปั่นเองเลยมาต้องเจอ bet นี้ของแอดนะครับเป็น bet ถอนนะครับ <laughs> bet เหมือนแบบ bet ปรับถอนนะครับแอดถูกกับ bet 18นะทุกคนแต่มาดูกันว่าเกมนี้จะถูกหรือเปล่านั่นเอง มันก็ไม่ได้ถูกซักทุกเกมนะครับ โอเคมีต่อไหมสวยไม่มีคูณนะดิเรื่องของเรื่อง100ป่ะ100พอดีนะครับทุกคน มีแววนะครับมีแววเหมือนกันนะเนี่ยมีแววว่าจะหมดนะครับผม <laughs> โอ้โหดอกนี้ สวยอยู่61ครับ มันขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ผมว่านะขึ้นไม่สุดทุกคน โอเค ไหลไหมไหลไหมไหลไหม A มาไหม เอ A มาวะ เอ้ยมีต่อโอเค76ขึ้นมา300แล้วครับ ไม่ซื้อละปั่นเองไปก่อน คิวมาเฉย ตัวถูก มันไม่มีตัวคูณด้วยเรื่องของเรื่องนะทุกคน โอ้โห อะไรเนี่ย เฮ้ย ว่าวหลายๆอะไรครับเนี่ยวัวมาไหมเนี่ย วัวแพงไหมอ่ะไม่เคยได้หน้าวัว โอ้โหดูดิหมดดิ่งงี้ทุกคน40สุดท้ายครับเอาละวะ วัดกันไป จะพีคไหมรอบนี้จะพีคไหมโอเคมีต่อไหมครับไม่มีต่อไปต่อ11สุดท้ายโอ้โหเรียบร้อยว่ะทุกคนไม่รอดนะครับลดเบ็ดอย่างนี้เบ็ด10เลย รอบสุดท้ายและท้ายสุดหรือเปล่าไม่มาสู้กันต่อเฮ้ยโอ้โหหน้าผู้หญิงผู้ชายมาขัดเฉย ได้รอบนี้ ผู้ชายมา ถ้าได้หน้าผู้ชายนะทุกคนพอได้กลับมา <laughs> พอได้กลับมาเล่นเลยนะเนี่ย โอ้ย น่าจะนะ ไม่รอดนะครับเกมแรกวันนี้ก็โดนซะเลยนะแอดมาเล่นดึกด้วยนะครับตอนนี้ ส่วนใหญ่จะเล่นเย็นด้วยนะแล้วก็หัวค่ำไล่มานะครับแต่ตอนนี้มาเล่น 3-4 ทุ่มเลยขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับ ก็ขอเกมกันไว้หรือเปล่านะผมบางทีมันย้อนกลับไปหลายๆเกมที่ผ่านมาที่ลงไว้มันนานอ่ะบางทีก็ไม่เห็นนะครับทุกคนขออภัยด้วยแล้วก็ ทวงกันได้เลยนะครับแอดยินดี ที่จะเล่นให้ดู มาหรือเปล่าเนี่ยรอบสุดท้ายเอ้ยช่องสุดท้าย กดไม่น่ารีบเลยโอเค เรามีต่อนะครับหน้าลาย ยังไม่หมดแค่นี้บอกเลยสวย เอาแล้วไง scatter ต้องมาแล้วแหละ ตรวบตัวไปอีกทีไม่มา เอ้ยเหลือ45ครับ มันจะยืดเยื้อกันแล้ว <laughs> โอเค เรียบร้อยทุกคนผมฟันธงว่าไม่รอดแบบนี้ ไม่รอดก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ให้ก็ไม่เอา เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับทุกคน9 บาทสุดท้ายพีคหรือเปล่า ไม่มาว่ะโอเคก็ไม่เหลือนะครับ ทุกคนมาไวไปไวนะครับเอ้ยไม่ใช่นะครับ อันนี้มานานนะครับ <laughs> แล้วก็ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ทุกคนโอเคไม่ว่ากันแล้วก็เราก็ไม่ใช่ว่าจะเสียอย่างเดียวนะครับ ทุกคนมันก็มีได้บ้างนะครับเดี๋ยวเกมหน้าค่อยว่ากันใหม่เดี๋ยวผมจะไปเล่นในช่องอีกช่องหนึ่งนะโอเค ก็อันนี้เกมนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันแล้วยังไงนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม ติดตามกันอย่างนี้ให้กำลังใจกันอย่างนี้ไปตลอดเลยนะ อย่าลืมฝากกดติดตามทั้ง 3 ช่องแอดด้วยนะครับ 2morrow 2morrow V1 แล้วก็เศรษฐีดูไบนั่นเองเนาะโอเค แล้วก็ไม่พูดมากแล้วโดนนะครับ เกมนี้บายครับผม